เอาเอาเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ หลังจากที่เก็บบักทั่วแล้วเนาะพี่น้อง
ขึ้นมาอีกส่วน
อันนี้สิมาอั่นเอาบักฮุ่งเอาอั่นข่าเอาหยังไปฝากอัน อันหัวหน้าบอสโจ เอาไปฝากพี่น้องทางบ้านแพงพุ่นล่ะ
ไปยืนมึงเบิ่ง
แนวใดหาได้ก็ไปหา
ข้างกกบักฮวงด้วยเบิ่ง <laughs> ป้าดบักฮวงกับหนายายติ๋ม
มึงพี่น้องเบิ่งบักฮุ่งดู <laughs>
<laughs> บักฮวงใหญ่ก็หนาคนแล้ว
เบิ่งบักฮุ่งดู สิบ่ได้ย่อย่ำหาคนพุ่นตินี่
เออติโจปัด
ดกดก
หลายต้นอยู่ต้นนี่แม่บักฮวงคุณน่ะ
หลายหลายหลาย
เนี่ยมันเป็นตั้งแต่ที่ขึ้นไปแม่เด็ด
โอ้
เนี่ย
ขายกัน
เด็ดออกบ่แม่
เออแม่เด็ดออก
นี่พี่น้อง
อืม
เอาเธอก็เก็บสิ
สวนบักฮวงบักเขียบ
เอาหน่วยจังไดเนี่ย
ข่า
เอามากมือใดกัน
เดี๋ยวป๊าดโถ
หน่วยยาวๆเนี่ยเพิ่มนี่ก็เอามาเพิ่มป๊าดตัวนี้เป็นไง
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะอีกพุ่นมันก็หลายแท้พุ่นน่ะกล้วยด่างพี่น้อง
แม่เด็ดนะ
<laughs> กล้วยด่างบ่สิตายละอุ้ย
ยีดโคตรเยอะเลยค่ะ
อืม ทางพุ่นเป็นต้นบักเขียบหมดเลยมาพูน
แม่เก็บไปหลายแล้วนี่
เกียบไปเบิดพุ่นละต้นป่ากล้วยอยู่ของเขาปลูก
ท่านบ่เด็ด ก็ย้านมันล้มหั่นนะ
อันนี้เอาไว้ถ้าขายสุกใช่ไหม
เจ้าสิว่าอยากเฮิมบ่
บ่ บ่แม่เอาเอาหน่วย
บ่มักบ่
มันยันจะกินบ่ทัน
น้อยๆยามกินบ่ทันเขาเจ้าสิบ่
แต่คันบักหุ่งเฮิมคันเฮาได้ยำ
ไปถือกระสอบช่วยนะติ๋มไปลูก
แล้วมัน ต้องยำหมดเด้มันสิ
นั่นแหละมันสิเละ
นั่นเนี่ย
อืม
แต่กินมันยันกินบ่ทัน
มันดึงถุงไว้เนาะ อ่ะ
โอ้ดกเถอะว่ะอีพ่อติปลูก
เออพี่เดียวจับช่วยนายติ๋มด้วย
นี่
เออหนักไหม
เต็ม <laughs> เออเดี๋ยวเอาไว้กินสุกซั่น
ใครมาด้วย
อ่า
เอาไปขาย
มะลิ
มาลีเอ้ย
มันกัดบ่ล่ะ
บอก
บ่บ่มันหูจักไปเฮาอยู่
มึงมันใส่หางเนี้ยมันเป็นมิตร
หิ้วได้ไหมได้ได้ของไปฝากพี่น้องบ้านแพงแล้วพี่น้อง <laughs> อ่า
โอ้ทำไมถึงเปลี่ยนต้นวะ
เอาถั่วเฉลี่ยกันไปตอนนั้น
เพิ่นหนักนี่เนาะทำไมถึงเปลี่ยนต้น
ไม่อยากปีนเนาะ
ต้นใดอีกล่ะต้นนั้นหวานหวานนั่นต้นนั้น
ต้นเลยมะฮุ่งบ่
เออ
เอ้ยต้นดกดก
เนื้อหนาพร้อมซุ่มนี่ซุ่มนี่
มันมีหมายถึงว่าใครเนี่ย
มันมีลูกมันมีลูกอยู่แต่
มะลิมะลิลูก
แต่มันตายแล้วเพราะว่า
ถ้าเอาอีก
มันไปกัดมันไปกัดอะไรวะสี่สิบ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วละแม่มันหลายละ
สี่สิบห้าสิบตัว
ไล่แล้วเอาละ
จอบหนึงละแม่
ที่คู่กันบ่ล่ะ
บางต้นก็เอ็นเนาะใหญ่
อืม
ฮอนแลนด์บ่เนี่ยหน่วยปอมๆหน่อยๆนี่
มันสอดไหม
ไปจม
มันสอด
เออมันสอดเอาไว้ไหนครับ
หิ้วได้ไหม
ได้ไหมพอแล้ว
อันนั้นติมไปถ่ายก็ได้อ่าเดี๋ยวนะป๊อกนะป๊อกไม่ไม่เอาเดี๋ยวนะป๊อกจะหิ้วกับไอ้ขุ
ฮะ
ไปถ่ายสวนก็ได้ไปบอกไปน้ำ
มึงดูพี่น้อง แม่เพิ่นก็ปลูกไว้บักหลายบักเขียบทั้ง อันนี้เป็น อันนี้บักเขียบ
นี่บักสีดาพร้อม
บักสีดาบักเขียบ บัดนี้ก็สิไปขุดเอาข่า บักฮุงก็สิได้สอบนึงล่ะพี่น้องเดี๋ยวบักฮุง ดกคักดกเนี่ย
นี่ต้นนี่หวานดีบ่ฮู้
เออ ดู
หวานดีด้วยนี่
ของสวนสดๆจากไร่นะคะ ไปก็บ่ไปมือเปล่าแล้ววันนี้บักทั่วก็ได้เต็มแล้วเต็มกระตา บักใหญ่บักทั่วก็ได้ เอาไปบ้านแพง
เทียบกับความ ออกหน่วยก็มี
อืม
เพราะว่าเราแต่งกิ่งมันบางเดือนตุลาเนาะ ออกหน่วยก็มีต้นละหน่วยต้นละ
มาเขียบดิ
เออบักเขียบ บักสีดาก็พอมีหน่วยหน่อยแล้วบางพ่อห่อแล้วบ่ได้มาห่อมันน่ะ
เต็มเลยพี่น้องของของสวน
สามหน่วยนี่พ่อห่อหมดแล้วนี่
บ่ได้ตักน้ำหดยากเพิ่นอั่นวางท่อวางสายยาง สุดยอด
เอ้าไปเก็บไปซื้อ ครูครู ครูมาเอา
ครูไปเอากับนะ
เอาใส่ขี้ไก่เด้อพี่น้อง
อืมอันนี้เพิ่นใส่ขี้ไก่
เออ ใส่ขี้ไก่
มีแต่ปุ๋ยทำเองหาเอง ปุ๋ยขี้ไก่
เออเอาพอละ
ก็ทายเอาตาคุดค่าได้ผม
ผม อุ้ย ใส่ขี้ไก่
คุณสิพาอัน แม่ติ๋มสิพาไปเบิ่งคา เบิ่งต้นบักฮวงดูโอ้ยน้อยๆกันดกดู พี่น้อง
เจ้านี่นี่มันบาน
เออ คุณน่ะ
เนี่ยมันเป็นไปอยู่ที่
เบิ่งบักฮวงดู คุณน่ะ เบิ่งหน่วยมันโอ้ มันอุ้มลุ่มอิ่มริมอยู่บ้านบักแตงจริงคุณน่ะ ต้นเตี้ยๆเด้อพี่น้องยื้อเอา ต้นนี้เก็บได้สอบนึงพอดีต้นนี้
ไม่เอาจ้ะ
เอา
เอาลงแล้วมันร้องเลยนะ เอาขึ้นแล้วก็เอาลงปิดเลย ปิด
กำลังขุดคา มึงพอแล้วขุดคาให้ ขุดคาไปฝากยายหนุ่ยแล้วว่ามันอยู่เลิกไหลแล้วบ่อยากขุดมันก็เลิกอีหลี
โอ้ยผักอีตูเฮาบ่เป็นแต่เอาติ้ม
ว่าเป็นตาดอกแม่นเป็นดอกแล้ว
เออมันแก่แล้ว
เราก็จากเอาไปบ้านปลูก
บ่อยู่พุ่นเขาเจ้าก็มีอยู่ผักอีตู
มีบ่ญี่ปุ่น
ก็สิ มีอยู่แต่ว่าก็สิเป็นประมาณเดียวกันนี่ล่ะเป็นดอกคือกันนี่ล่ะ
เออมันก็
มันกินบ่ทัน
แก่แล้วเนาะเป็นดอก
มันแก่แล้วมันบ่เป็นตาเอา
เรื่องนี้บ่ต้องหดน้ำยากอันต่อท่อฉีดน้ำเห็นบ่
อืม
ใช่ว่าเจ้าเบิ่ง
อืม ลองดู
ต่อท่อไว้เบิด
อันนี้ก็ต่อท่อไว้หด มันก็สิมาอัตโนมัติของมันเองเลยพี่น้อง
บ่ต้องย่างเปิดบ่ต้องอันหดน้ำยาก
บ่ต้องย่างเปิดยาก
อืมตา
ผักอีตูเสียบ
อ๋อแล้วน้ำทำไมมันเป็นสีงี้
แล้วก็คิดระบบตาน้ำ
ผักอีตูเสียไปฝากก็เป็นดอกเบิดแล้ว เป็นกล้วยเป็น หมากสีดาเป็น มะเขียบ ปลูกเองหมดเลย อืมกล้วย
สามรถตัวนี้
อ้าวพี่ขี้สม
ลาเป้งว่า ไม่ขุดมาไหมขุดขุดขุด
ต่อน้ำอัตโนมัติเลยพี่น้อง
เจ้าไปปิดน้ำไปเอาจอบมาให้ยาย
สุดยอดมาก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อว่าว่าแม่ติ๋มสิลงคลิปใดพี่น้องก็ให้การอ่ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากคลิปไว้นำแน่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆ ตอนนี้ ก้นกะ แปดพันกว่าแล้วพี่น้อง แปดพันสี่แปดพันห้าละมั้ง
เราจะไปหมื่นซับ
แม่ติ๋มกับสิดันให้มันหอดหมื่นเร็วๆอยากหอด อยากกันให้หอดหมื่นเร็วๆครับ
เลี้ยง พูดด้วยว่า
ฮะ
ถึงสิบ หมื่น
จะไป
ครับ
ยังก่อน
จากมันบอกอย่างโมเลย
โอ้ ย
หมื่นครับ
หมื่นซับอ๋อ
หมื่นซับเหรอ
หมื่นหนึ่งหมื่นคนติดตาม
หนึ่งหมื่นคนติดตาม ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้สิใกล้สิฮอดแล้ว
แย่จริงๆเลย
เป็นไดพี่น้องคลิปนี่สบายหูสบายตาดีบ่ อันนี้ก็เป็นสวนทั้งเทิง มองเก็บบักทั่วสวนทั้งใต้ อันนี้ก็เป็นป่ามันเด้พี่น้อง แต่ว่าแทงน้ำมันพ่อเล่าอัน ต่อไว้หมดทุกหม่อง ไว้แต่หดผักหดอันข่าหดหยังล่ะ มึงเพิ่นปลูก มีหมดทุกอย่าง
น้ำมาจากไหน
แม่ตะไคร้มันแก่หมดละติแต่ว่าโอ๊ยตะไคร้ ตะไคร้เป็นตะเอายาก
ตะไคร้นั่นสวนเพิ่นนี่บ่เป็นของเฮา
บ่
คนละสวนนี่
โอ้ยปุ่น
เออสวนเนี่ยบิมแหม
อันนี้ก็สวนหนึงต่างหากที่พี่น้องของข้าเจ้าวะ บ่แม่นของแม่เลย
เจ้าติดแผงโซลาร์เซลล์นะ
โอ้ยบังบักฮวงต้นน้อยๆก็เป็นหมากไหม แม่ บังบักฮวงข้าเจ้าคือต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยไหมมึงดู
ตัวเตี้ยๆนึง ตัวเตี้ยๆก็เป็นหน่วย
เออ
บักฮุ่งสวนเพิ่นมันมันเขี้ยว
เออ
มึงดู
เตี้ยตะหน่อยเถอะ
น้อยๆมือพี่น้องมึง
ต้นทอบเอวนี่
มึงดู
นั่น
น้อยๆ
หน่วยใหญ่พร้อมเด้บัดนี้มันหน่วยน้อย
สวนกล้วยหอมทองนั่นก็อีกสวนหนึ่งนั่นนั่นกล้วยหอมทองนี่นั่น
อันนั้น อ๋อ
เออ นั่นก็สวนหนึ่งนั่น
อันนั้นก็สวนหนึ่งต่างหากพี่น้อง
ของอีกเจ้าหนึ่งบอกคือของยายบิม
เออของอีกเจ้าหนึ่งของยายแอนไหม
แอนนะ
จำยายแอนได้ปะ
แอนนะ
แอนนั่นที่อยู่น้ำยายไผ่ไหมลูกประตูซาลี่เห็นไหม ต้องต้นบางท่านต้นนั้นนู่นน่ะรกเปิ้น
แอน จำชื่อได้อยู่แต่ว่าจำไม่ได้
นั่น
ต้นบักท่าน
ปาด
ต้นท่านสามรถนี่นั่น
ไหมกำลังเป็นหน่วย
บักท่านสามรถบ่
ใช่
เจ้าหน่อยหน่อยอยู่
อืมแต่ว่ามันหัวตะจอ ปาดตัวดกบักคักมันมีต้นเดียวนี่บ่แม่
บ่พูดซุมนึงอยู่ทางใต้พุ่น
บ่ได้จ้อย
ใช่
ย่างอีกงนึง
นู่นไงขึ้นไปอีก
อืมมึงดูพี่น้อง
แม่ในต้นกระเจี๊ยบบ่
อืมกำลังเป็นหน่วย ดกบักคัก
อืม ไงกันไงสิได้เอาไปฝากอยู่
นี่ดิ
มันหัวก็เป็นหน่วยหน่อย
ดกคักมึงดูแต่ว่าบ่ทันได้พ่อเอาไปฝากหรอกมัน
เขียวอยู่
มันเฉียว แต่ว่ามันดกมากเลย ต้นข่า ปลูกข่าหลาย
ไอ้ขวาซับขวาซับค่ะ
พ่อกำลังขุดข่าให้อยู่ กำลังสับข่าให้
ปั๊บตอนนี้ นี่ละ
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือ มาอีกสวนหนึ่งได้แล้วบักฮุง
จับนะจับลงข้างล่างเหรอ
ก็เต็มถุงปุ๋ยแล้ว
นี่เราเราเอาขากับตากับตากำลัง
อันกำลังสิเอาคาบักทั่วก็ได้แล้วนะคะ ขอบคุณ ทุกๆคลิปที่ติดตามแม่ติ๋มด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆเลยขอบคุณค่ะ
กล้วยปุ้ยกล้วยอันนี้